สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาสรุปแนวทางของงวดของวันที่สิบแล้วค่อยมารับชมของวันที่ ยี่สิบเอ็ดกันเอาวันที่สิบเอ็ดกันนะคะหลงหลงลืมลืมพี่น้อง <coughs> แนวทางข้าวนอยเฉพาะกิจนะคะเก้าสามนะคะ ก็มานะมาตัวแปลงนะคะส่วนล่างหนึ่งแปดนะคะจับหนึ่งหกมาหลุดไปนะคะ นอยพิเศษเก้าสี่นะคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วนสามสามหลุดไปนะคะเอาเบิ้ลมาก็ไม่จับสามมา หกแปดนะคะก็หลุดไปนะคะแอดมินเอาหกสามเนาะ ส่วนล่างห้าสี่นะคะก็มานะคะมาเต็มๆนะห้าสี่ แอดมินไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะพี่น้องแอดมินเอาไปเขียน เขียนแล้วทีนี้แนวทางก็ไม่มานะคะเขียนอีกแบบหนึ่งต่อไปก็จะถ่ายตัวนี้ลงไปดีกว่าเนาะพี่น้อง ส่วนล่างนะคะสามสี่นะคะก็หลุดไปนะคะ แปดเก้าก็หลุดไปนะคะสรุปแล้วเข้ามาสามนอยนะคะ นอยพิเอ่อนอยเฉพาะกิจเข้าบนนะคะนอยพิเศษมาล่างนะคะ นอยปกติเข้าล่างนอย วี ไอ พี หลุดบนหลุดล่างนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็มารับชม ของวันนี้กันเลยจ้า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี แปด หนึ่ง สี่ สาม สองนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ ศูนย์นะคะ ศูนย์กับสองนะคะ แอดมินก็จะเจาะไปเลยเนาะก็จะมี สามศูนย์ศูนย์สามนะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ สองเก้าเก้าสองนะคะ เนี่ยชนกล้องแล้วพี่น้อง ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี สองแปดแปดสอง แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ สี่เก้าเก้าสี่ สี่สามสามสี่นะคะ เนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสามศูนย์เนี่ย ปากกา ห้าศูนย์ สองเก้า แปดศูนย์นะคะ แล้วก็สี่สามเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ เบิ้ลไปด้วยนะคะ เบิ้ล สี่สี่ ศูนย์ศูนย์ หกหกนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยดวงเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า